เมื่อคืนน่ะฝันในฝันคุยกับใครไม่รู้ตั้งนานสองนานคุยกันไม่รู้เรื่องเลย เอ้าสรุปคุยกับคนบ้า มีใครทำนายฝันเป็นบ้างอ่ะแปลว่าอะไรเนาะได้เลขเด็ดอะไรบอกอิมหน่อยนะงวดหน้าเจอกัน ตื่นมาอีกทีงวงเงียเลยอ่ะทุกคนยังดีนะที่วันนี้อิ่มกับคุณชาย work from home เลยตื่นสายได้นิดหน่อยของติดตู้เย็นที่เคยสั่งมาจากเซเว่นเอามาทำ
มี
sandwich กินกันก่อนทำงานละกัน วันนี้จะทำเป็นแซนวิชปูอัดข้าวโพด เอาไปผสมกับน้ำสลัดครีมขวดเนี้ยซื้อมาจากโครงการหลวงอตกอร่อยดีใครรู้จักตลาดอตกไหมอยู่แถวจตุจักรนี่เอง
มี คนนะชอบคิดว่าอตกขายของแพง
เออแต่มันก็แพงอ่ะ จริงๆของถูกและดีก็ยังมีอยู่นะ
อย่างอิ๋มกับคุณชายไปโครงการหลวงประจำเลย
ในนั้นก็จะมีพวกผักสดอาหารของที่ส่งมาจากดอยส่งตรงมาถึงกรุงเทพเลย ไปทีไรนะได้ของกลับมาเพียบเลยอะเอ้าเมาเพลิน sandwich ของเราก็เสร็จพอดีเลยอะทุกคน มากินอาหารเช้าง่ายๆเติมพลังให้ตัวเองก่อนทำงานกันค่ะ
มา
ใครจะตามเครื่องทำ
ค่ะ
sandwich เปลี่ยนถาดได้ที่คลิปมือแมวของใช้ในคลิปดูที่ตะกร้าซ้ายมือได้เลย